ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดลงพื้นที่ตรวจเข้ม หลังมีมาตรการผ่อนปรนให้มีการเปิดตลาดสดตามพระราชกำหนดฉุกเฉินค่ะ นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายสราวุธทางดินปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองพร้อมด้วย ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอตำรวจ ตรวจตลาดท่ารถแม่ระมาดหรือตลาดศูนย์การค้าแม่สอด หลังจากมีมาตรการจากทางภาครัฐในการผ่อนปรน อนุญาตให้ตลาดต่างๆ เปิดทำการตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ภาวะฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 6 ลงวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป โดยเจ้าของตลาดอาคารจะต้องดำเนินการดังนี้ 1. กำหนดทางเข้าออกให้ชัดเจน 2. ผู้ซื้อและผู้ขายต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 3. เจ้าของตลาดหรือผู้ขายต้องจัดหาน้ำยาล้างมือไว้บริการที่ทางเข้าและออกให้เพียงพอ และกำหนดระยะห่างตามที่จังหวัดกำหนด และ 4. เจ้าของตลาดและผู้ขายต้องทำความสะอาดตลาดและอาคารอย่างสม่ำเสมอ